แต่ว่าเขา แต่ไม่พอ ทีนี้เวลาใส่ใส่อยู่ประมาณเนี้ยครับแต่บางคนก็จะใส่อย่างนี้เลย
จะมาได้
ประมาณล่าง แต่ใส่อย่างนี้ไม่ต้องกลัวละเรื่องการรัดล่าง ไม่รัดอยู่แล้ว แต่ตอนนี้มันอาจจะมีหูนิดนึงเรามาใส่น้ำมัน น้ำมันรั่วเวลาทานรูดนะครับ
ครับ
ใส่น้ำมันดู
โอ้มีแต่เสียงดีๆนะไก่ตัว
อันนี้กัน
เยี่ยมชม
รัดล่างไม่ต้องกลัวเดี๋ยวจะเป็นปิ้ง
มา รับเพนียดครับ
โอ้จานเลี้ยงนกเยอะนั่นนี่ผมว่าแต่มีน้อย
สวยงามครับเพนียด
ไม่ใช่
นิดเดียวพอครับ
ครับ มารับของอาจารย์ต้นกับของอาจารย์ว่านครับเมื่อนี้ครับ
ไม่ง่าย
สุดยอดครับศาสตร์และศิลป์ครับ
บ่อย
โอ้สุดยอดเลยว่ะ
ต้องรักเงินเมีย เฮ็ดแล้วนี่
<laughs> โอ้งามงามงาม สุดยอดครับ
นี่อันนี้จะเป็นยาซ่อม
การ สั่ง สั่งทำได้ครับ
มา
อาจารย์ อยู่กอโพครับนี่ครับหัวพญานาคครับ โอ้
งานซ่อมก็ตอนนี้
โอ้งานสอบครับ
ไม่ได้ใส่อยู่
อันนี้
พอใจว่าพอใจบ่ครับเนี่ย อาจารย์ต้น
แต่ที่พ่อใจตัวสั่งแล้ว
<laughs> โอ้
งาน เชื่อมันเริ่มต้น
ที่ ครับ
มาเดี๋ยวบ้าน บักใดบักใดมึงมักเขาแถวๆนี่มานี่นอนในเนี่ย
อาจารย์ว่านครับมานี่ครับ ระบบ
แต่เวลาใส่ก็ใส่งั้นแหละ
ส่งไก่เนาะครับเนาะครับนี่ครับสร้างครับ
นิดเดียว เนี่ยที่แรกอาจารย์ผมว่าที่ผมคุยกับอาจารย์น่ะผมอยากได้ตรงนี้จักอันหนึ่งแต่ว่าให้มันเป็นสองขา
อันนี้เป็น
ที่อาจารย์บอกว่าหัวมันต้องอยู่ข้างใน
สองหน้ากับหน้าเดียวนะครับเนาะ
เหมือนตัวนี้
อ่าหน้าเดียวนี่สิเป็นแบบ
หัวต้องอยู่ข้างใน ถ้าทำสองขาอีกอันหนึ่ง
หน้าผาครับ ทรงหน้าผา
สวยมาก
นี่ครับ
แต่ว่า
มีมีมีที่เจาะไหมเนี่ย
เดี๋ยวอะไร
เจาะมันใหญ่ดูไหมจะใส่เนี่ยใส่ไม่เศร้า
สวยงามครับ พี่น้อง
อันนี้ไม่สาวไก่นี่เลื้อยตะวันเอาไม่สาวมันเป็นไม่สาวสวมไง
แต่เป็นเป็น เป็นแป้นรองใช่ไหมเป็นเป็น
เพราะว่ามันจะสวมเลย
เป็นรองใช่ไหม
สวม
มันก็ก่อนให้ก่อนดูที่เรา
ฝีมือครับอาจารย์
ได้สว่านนี้สว่านนี้ เราทำให้
ไม่ยากไม่ยากครับ เอาใช้ลวดเบอร์ขนาดที่ที่ที่
เดี๋ยวไปจัดการให้ไม่ยาก
ที่ทำสลัดอ่ะ แล้วว่าเราเราก็ใส่ให้ยาวเลย
ครับ
เอาเอาเอาเส้นยาวหน่อย
ที่ที่เด็ดบ่เนี่ย
เด็ด
อ่า
ที่เด็ด
อาจารย์ต้นมากหลาย
เราใช้ใช้ลวดลวดที่แข็งใช่ไหมยาวๆต่อที่ยาวมาเนี่ยแล้วก็ใส่สว่านครับแล้วก็ค่อยประกอบนะ เกี่ยวหัวให้มันผมที่เนี่ย จะง่าย ถ้า
ครับบรรยากาศครับ ตอนเช้าครับ มารับเพนียดเนาะครับเนาะ นี่ครับ มีหลายรูปแบบครับ
เดี๋ยวข้างล่างเลย
อันนี้
เดี๋ยวจะนั่งเพราะว่า ไม่ได้ฟังได้ ใช่ครับ
นี่ครับเพนียด
ไม่ได้ หน้านี้ใช่ไหมเนี่ยคนนอกนี้มีเสาติดตั้ง
มีหลายรูปแบบครับ สั่งทำได้ครับพี่น้อง
อาจารย์ส่วนใหญ่ไปส่งที่ไหนครับ
ผมจะขึ้นป่าสูงนะครับ
ป่าสูง
ไอ้ไอ้ไอ้นี่ขายไหมเนี่ย
โอ้ สั่งทำได้ครับแต่ว่าต้นแบบจะเก็บเอาไว้ เอาไว้ดูว่าไป
ที่มักใหญ่เลยบาทเนี่ย
ไว้ดูเป็นแบบอะครับ สั่งได้
นี่ครับแบบ เพนียด
พวกสามคุก
เขมิ้นก็
ถึงสาม
สั่งทำได้ครับพี่น้อง
ศูนย์สามคู่อัน
อ๋อ
นี่ครับ
อ๋อ
ระบบกลไก เดี๋ยวไปสนใจผมจะทิมเบอร์โทรอาจารย์ไว้ข้างล่างคลิปเนาะครับเนาะ
อ๋อต้องร้อยเชือก อ๋อต้องเข้ามานี่อีก
พี่น้อง
อืม
ครับดูจากใน ยูทูบ
ครับ
ครับ
ครับก็พี่น้องท่านใด อยากได้ครับ สั่งได้ครับ
อาจารย์เป็นไม้ไม้สัก
ไม่สั่ง
เจาะ
นก
เอาเขาไปเอาไม้สาวมาเจาะมันเจาะให้แม่
ไปมาอย่างนี้นะ มา
นะ
ไม่สาว
โอ้จะเจาะมาได้
ครับบ้านอาจารย์ครับโอ้ ไก่ตัวเนี้ยครับนกเขาใหญ่น้ำเนาะครับเนาะครับ การมาเนี่ยครับอยู่ เกาะโพครับ
ตัวไปยังบอกโอ้ยทำไมทำไม่เอา ทำแต่เขาไปแล้วเนาะ
ผมมาจำไม่ทัน
มีมีมี
สวยงามครับพี่น้องเดี๋ยวตอนแรกสิรีวิวให้เบิ่ง
มีต้นแก้วนะ
แก้ว
อีกรอบนึงครับ
ต้นแก้วผมอยู่ข้างในอยู่ครับ